สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะพัสดุนะคะนี่ จากที่หายกันไปนานพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ได้สั่งพัสดุเป็นตู้เสื้อผ้าตุ๊กตานะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ เราตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แกะออกมาจากถุงสีเหลืองๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีถุงอีกชั้นหนึ่งล้อมเอาไว้นะคะ กันของแตกค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นรูปตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เลย ลักษณะตู้เสื้อผ้าสวยมากๆเลยนะคะ มีที่หูหิ้วด้วย แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้างในนะคะ มีตุ๊กตาบาร์บี้ให้นะคะ นี่คือตุ๊กตาบาร์บี้ อันนี้เราเห็นตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวมีอีกข้างในนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูหลังกล่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะข้างหลังกล่อง นี่จะเป็นรูปรองเท้านะคะ พวกกระเป๋าสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นตุ๊กตาที่เขาแถมมาให้นะคะ ใส่พลาสติกมาให้แบบนี้ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวข้างในนี่แกะยากมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปแกะแป๊บหนึ่งค่ะเฮ้อแกะยากมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วแกะออกมาก็สวยมากๆเลยค่ะ มีทั้งกระโปรง ทั้งชุด อ้าวอันนี้อะไร น่าจะเป็นฐานรองตุ๊กตานะคะ โอ้ยนี่ชุดกระเป๋าเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะออก จะเป็นพลาสติกนะคะ อุ้ยนี่จะเป็นพวกเกาะอกค่ะ กระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเราขอไปแกะแล้วก็ไปเรียงให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรียงเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นชุดที่แถมมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกาะอกกระเป๋านะคะ รองเท้าตุ๊กตาหมี ตรงนั้นจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่เขาแถมมาให้นะคะ มีขาตั้งมาให้ด้วยค่ะ และตรงนี้ก็เป็นที่คาดผมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหวีกระเป๋า รองเท้าบูทต่างๆ พวกเอ่อเป็นมีกีตาร์ก็มีค่ะ ซื้อแล้วคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะรองเท้าสวยมากเลยค่ะ มีรองเท้าสเก็ตด้วยค่ะนี่ มีน้องหมาแถมมาให้ด้วยค่ะ มีสกูตเตอร์เด็ก แล้วก็จักรยาน ก็มีนี่ค่ะเป็นไม้แขวนเสื้อมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตุ๊กตานางเงือก เป็นสามารถเปลี่ยนเกาะอกก็ได้นะคะ นี่เปลี่ยนหางก็ได้ค่ะ และตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาเด็กค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นรถเข็นนะคะ แต่ว่าเรายังต่อไม่เป็นนะคะ งั้นอันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย